เราจะมาเปลี่ยนแปลงนิสัยเพื่อต้อนรับปีใหม่ได้อย่างไร ตามมาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ MorPalmY ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองแกลงนะคะ จังหวัดระยองค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ คือสุนทรภู่ค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นอนุสาวรีย์นะคะที่เป็นที่ตั้งของท่านนะคะ เนื่องจากว่าท่านได้มาเยือนที่นี่นะคะ เมื่อครั้งที่ยังหนุ่มค่ะแล้วก็ได้มีการประพันธ์นิราศเมืองแกลงไว้ด้วยค่ะ ภายในสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็มีประติมากรรมรูปปั้นหล่อของพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรแล้วก็นางเงือกต่างๆ เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านครูกังนะคะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ต้องแวะมาเวลาที่เรามาเมืองแกลงค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะมีการเก็บรวบรวมของเก่านะคะ ที่เก็บมายาวนานกว่า 10 ปีค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบของเก่าแนะนำว่าอย่าพลาดค่ะ และที่นี่นะคะยังได้รางวัลดีเด่นด้านการอนุรักษ์และสืบสานอีกด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานรักแสมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดอนุรักษ์ของปูแสมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดแห่งหนึ่งที่เป็นอันซีนของเมืองระยองเลยละค่ะ เดี๋ยวตามมาชมกันนะคะ สะพานไม้สวยๆแบบนี้นะคะ จะทอดยาวไปอยู่ทั้งหมดประมาณ 100 เมตรนะคะ ส่วนทางเดินจะยาวประมาณ 200 เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานรักแสมแล้วนะคะ สวยงามมากเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทุ่งโปรงทองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ต้องมาอย่าพลาดเลยค่ะ ขอแนะนำให้มาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตัวไม้โปรงทองนั้นนะคะ เขาจะเป็นสีเขียวออกอ่อนๆนะคะ แล้วเวลาตกกระทบกับแสงอาทิตย์นะคะ แบบเบาๆนะคะ จะให้สีทองเหลืองอร่ามนะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราค่ะสำหรับนิสัยนะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เรามีนิสัยที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาฟังกันค่ะ สำหรับนิสัยของเรานะคะ เราจะพบเจอได้อยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1นะคะก็คือเป็นนิสัยทางกายนะคะ ซึ่งเกิดจากอิริยาบถที่เราทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนั่งนอนยืนเดินนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นความเคยชินที่ทำให้เกิดนิสัยทางกายค่ะ2นะคะก็คือเป็นนิสัยทางอารมณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์นะคะที่เรานึกคิดในระหว่างวันทั้งวันนะคะ จนเราเกิดเป็นความคุ้นชินขึ้นมานะคะ อย่างเช่นนะคะ นิสัยที่เรารักความสะอาดนะคะ รักสวยรักงาม รักความสุภาพ หรือว่าเราเกลียดนะคะ อะไรที่เป็นความหยาบกระด้างแบบนี้เป็นต้นค่ะ3นะคะก็คือนิสัยทางจิตนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่เรามีความรู้สึกนึกคิดนะคะแล้วก็คิดซ้ำๆอย่างนั้นนะคะ จนเกิดเป็นความเคยชินอย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็คืออย่างเราอยากจะศึกษาหาความรู้ใฝ่หาอะไรที่เป็นความรู้สม่ำเสมอ หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ แล้วนิสัยนะคะเกิดได้จากแบบไหนบ้างนะคะ แบบที่1นะคะก็คือมาจากพันธุกรรมนะคะ ก็คือว่ามาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ บรรพบุรุษของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเขามีนิสัยดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ลูกหลานนั้นมีนิสัยดีไปด้วยค่ะ แล้วก็2นะคะ จากสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็คือคนที่เราคบอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าประสบการณ์ที่เราไปพบเจอมาในชีวิตนะคะ เหล่านี้นะคะก็ล้วนจะหล่อหลอมนะคะ ให้เรามีนิสัยแบบนั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไปรู้จักมักจีคุ้นเคยแล้วก็สนิทสนมกับใครก็ตามนะคะ ที่มีบุคลิกนิสัยแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะค่อยๆเรียนรู้ให้มันคุ้นชินแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงนิสัยกลายเป็นแบบเขาไปเลยล่ะค่ะ แล้วเราจะมีวิธีนะคะในการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ เราก็ต้องมารู้จักนิสัยของเราเองก่อนนะคะ ศึกษาเรียนรู้เลยว่าเรานั้นมีบุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่2นะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเรามีบุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นอยู่นี้นะคะ มันตรงกับความต้องการของสังคมบ้างหรือไม่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครได้บ้างหรือไม่นะคะ3นะคะ เมื่อเราพบว่าเอ๊ะเรามีจุดบกพร่องอะไรนะคะ ที่เราต้องการที่จะปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะนิสัยของเรานะคะ เราก็จะค่อยๆนะคะ เรียนรู้หาบุคคลที่เป็นต้นแบบที่ดีที่เราอยากจะเป็นแบบเขานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ ปรับนิสัยของเราทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้เป็นเหมือนของเขานะคะ ส่วนนิสัยที่ไม่ดีของเราก็ค่อยๆ ลดละเลิกไปทีละนิดนะคะ เราทำเรื่อยๆ จนเคยชินนะคะ เราก็จะได้นิสัยที่ดีของเราค่ะ บุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะนิสัยนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกันง่าย ๆนะคะ อยากจะแนะนำว่าเราอาจจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพียรพยายามอย่างไม่ลดละนะคะ แล้วก็มีจิตที่จดจ่อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยนั้นจริง ๆนะคะ แล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเราเองนะคะ ให้ไปสู่จุดนั้นให้ได้นะคะ มีทริคง่าย ๆ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือว่าถ้าเราทำอะไรนะคะ ซ้ำๆนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 21 วันนะคะ เหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่จะพัฒนานะคะ ให้เรากลายไปเป็นคนลักษณะแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ลองกันดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ